สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปัทวีชื่อจริงใช่ไหม
ชื่อจริงครับ
ชื่อจริงปัทวีวีระนนท์
ปัทวี
ชื่อเล่นชื่อหม่อน
ครับตำแหน่งไอ้
ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะจริงๆเราเป็นแต่ก่อนเราทำฟรีแลนซ์เป็น interior ฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย
interior ฟรีแลนซ์
รับงานใช่แล้วก็ทำนู่นทำนี่ไปด้วยแบบรับงานหมดอะ
แบบแล้วพี่จบจากอะไรครับ
จบมัณฑนศิลป์ที่ศิลปากรนะเราจบปั้นจบเซรามิก จบปั้นเออเซรามิก
ประสบการณ์ในการทำผลงานของ interior เนี่ยพี่มีที่ไหนบ้างครับ มีอีกที่หนึ่งใช่ไหมที่ไม่ใช่โรงแรมของพี่ เหมือนจะเป็น
ที่เชียงใหม่ปะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นไหม
อ๋อใช่อันนั้นก็เราก็ทำแล้วก็ ไปเป็นหุ้นกับเขาเลยไปทำเนี่ย
แล้วนอกจาก
อืม
สองอันนี้มีที่ไหนอีกไหมครับ
ก็มีนะแถวสาทรแถวอะไรมันก็จะมีพวกร้านเล็กๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ถ้าจริงๆมันเรางานเต็มห้องเลยเนี่ยแต่ว่าก็ได้ทำสักพักแล้วเพราะไปทำแต่ว่าเราก็พอรู้ตอนที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยคือเราแบบส่วนใหญ่ไปทำสวนเพราะแบบเบื่อ
เบื่อเบื่อเบื่องานอินเนี่ย
<laughs> ชิลชิล ใช่ใช่ทำขี่มอไซค์ขับรถซ่อมรถมอไซค์อะไรไปเนี่ย
การเก็บข้อมูลเบื้องต้นนะก่อนที่จะออกแบบนะครับมีอะไรบ้างครับ
อืม เก็บข้อมูลเหรอหมายถึงว่าด้วยพื้นที่อะไรทั้งหมดก่อน
เป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่เราจะออกแบบแบบสภาพแวดล้อมภายในนะครับ
อืมคือจริงๆอะเรื่องแรกเลยอะบางทีเราต้องดูเรื่องไอ้ที่สำคัญสุดคือข้อกฎหมายนะ เราต้องลอง search ดูอะเพราะว่าบางทีเราแบบทำอะไรเงี้ยแม่งติดกฎหมายเราต้องมารื้อใหม่เงี้ย
กฎหมาย อ๋อ
หลังๆเราก็เลยแบบเริ่มแบบ search ว่าตรงไหนมันดูผิดกฎหมายบ้างอะที่มันจะมีของสาธารณสุขเรื่องท่อหรือเรื่องตัวบ้านเรื่องอะไรเงี้ยต้องห่างกี่เมตรของเขตอะไรเงี้ย เพราะเกิดอยู่ดีถ้าเกิดมันผิดแล้วเขาก็สั่งรื้อได้เลยอะไรเงี้ยเราเคยโดนเราเลยแบบหลังๆเริ่มเริ่มแรกๆเลยเราต้องศึกษาว่าอันไหนดูแบบเราต้องอ่านกฎหมายว่า
อ๋อ
ไม่ต้องห่างเท่าไหร่หรือต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะอันนั้นสำคัญที่สุดเลย แล้วก็เรื่องพื้นที่เรื่องสเปซเรื่องอะไรก็มาทีหลังเลยแล้วก็ เรื่องไปวัดลงดูว่าพื้นที่เท่าไหร่เสาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยโครงสร้างใช่ไหมถ้าเกิดไอเดีย เป็นก็ไปดูโครงสร้างว่าตรงไหนมันทำอะไรได้บ้างหรือทุบพื้นตรงไหนได้ไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ต้องไปคุยกับพวกวิศวกรอีก คือถ้าเป็น renovate มันจะเป็นเรื่องของอายุตึกอะไรอีก
อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะได้แบบงานแบบ renovate อะไรเงี้ยมาก็เยอะ ที่แบบเออช่วย renovate หน่อยแล้วเราแบบอยากให้พื้นตรงเนี้ยโดนทุบอะต้องทำไงเราก็ต้องแบบคุยกับวิศวกรว่ายังไงคานมันดึงไหวไหมอะไรไหมถ้าเกิดทุบไปบางทีคานมันดึงเข้าหากันแต่มันก็ ไม่ได้อีกอะไรเงี้ย
ก็อย่างแรกก็ดูเรื่องกฎหมายก่อนแล้วก็มาเรื่องของแบบโครงสร้างอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ
อืมอืม คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราต่อเติมก็ต้องยื่นเขตแหละว่าแบบเราจะปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่มันง่ายกว่าที่จะสร้างใหม่เพราะสร้างใหม่เดี๋ยวนี้เพราะที่มันเล็กมันจะมีกฎหมายที่ล่นจากที่คนอื่นมาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วถ้าเกิดผ่านไปทั้งหมดเราก็จะมาคุยกับลูกค้าว่าแบบอยากได้แบบไหน คือส่วนใหญ่อะเขาจะมีแบบในใจเขาอยู่แล้วแหละแล้วมันจะมีคำว่าจริงๆจริงๆอะอยาก
อยากได้แบบนี้อ่ะ
ก็ไอ้เฮียก็พูดแต่แรกไอ้เฮียก็กูบอกแต่แรกแล้วมึงอยากได้แบบไหนมึงก็ลองส่งมาแบบเยอะเลยบางทีเขาแบบบอกมีงบเท่านี้พอเราทำแบบเสร็จบอกจริงๆแล้วงบมันเหลือเท่านี้พอโดนดึงไปก็ต้องแก้อีกอยู่ดี
<laughs>
มันเหมือนกับว่าตอนทำเราทำไอตอนเรียนอะใช่ไหมอย่างที่เราเรียนเงี้ยหรือว่าตอนนั้นอะเราก็นั่งไปทำแต่เราเคยไปทำ thesis ให้เพื่อนทำอะไรเงี้ยมันให้ไปช่วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเรียนอะเราจะทำเหมือนกันหมด ใช่ไหมแล้วก็ไปนั่งแบบคือมันง่ายตรงที่เราแค่เสนอโปรเจกต์อะโดยที่ว่าเขาจะไม่ได้กำหนดว่า อาจารย์มันจะอยากได้อะไรหรืออะไร
ใช่กับเขา
คืออาจารย์เขาไม่มีความต้องการเขาที่จะดูว่าเราทำได้เจ๋งขนาดไหนอันนี้ต้องไปให้อาจารย์ดูด้วยป่ะที่กูพูด
ด้วยอาจารย์ดูด้วย
เราโทษครับจะได้พูดสุภาพเราติดพูดหยาบมาบางทีมันจะแบบหงุดหงิดตรงที่เหมือนกับว่าพอเราทำไปโดนเขตเอาลื้อเหรอเอานี้เอาชิบหายดิเราไม่คุยลูกค้าลูกค้าก็บ่นด้วยความที่เราไม่โปรพอแบบถึงจะจบเรื่องลูกค้าใช่ปะ มันเป็นเรื่องช่างใหม่
ไปอีก
ช่างหนี ช่างหนีช่างโอช่างนี่ปวดหัว คือบางทีเราทำเหลืองานแค่แบบไม่กี่หมื่นแล้วอะแล้วแม่งได้จ็อบใหม่มาแบบ
ก็ เขาก็ไปเลย
600,000 700,000มันทิ้งเลยเว้ย มาผมปัญหาเยอะมากเลยไม่อยากทำแล้วเนี่ย <laughs> อย่าไปปลูกต้นไม้ดีกว่า
อย่างของพี่นี่เขาเรียกว่า interior designer ใช่ไหมครับเขียน
ครับหนังสือมันเขียนให้เราเองส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่พวกหนังสือบางทีเรามันบางคำเราก็ไม่ได้พูดนะหนังสือเขียนหมดเลย
ใช่
คือจริงๆอ่ะใครจะเป็นปัญหาคือ ใครจะเป็น interior ก็ได้เพราะว่ามันไม่มีกฎหมายเรื่องเซ็นแบบเข้าใจปะ
อืม
เราบอกว่าจริงๆเราก็แค่แบบชอบแต่งบ้านเว้ยเราส่วนใหญ่เราจะพูดเราชอบแต่งบ้านชอบแต่งร้านแต่รับแต่งได้นะอะไรเงี้ยก็ไม่กล้าพูดเต็มปากนะแต่ส่วนใหญ่หนังสือมันต้องแบบ มึงต้องมีคำจำกัดความของมึงอ่ะไม่ใช่แบบล่องลอยกันนะแบบอ้าวลงไปคนชอบแต่งบ้านเหรออะไรเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม เป็นเรื่องของการออกแบบแล้ว มีการเก็บข้อมูลยังไงบ้างครับ
ใช่ เราหา reference ทีเยอะมากเลยนะ แต่ไม่ได้แบบไม่ได้หามาก๊อปนะ คือหา reference ว่าเอ้ยตรงนี้ดีแล้วก็เราจะมา adapt ยังไงอ่ะ
อืม
คือบางทีเราหา reference ที่แบบ 400-500 รูป
อ๋อ
ให้ลูกค้าแล้วเราหาเยอะจริงๆเราหาเยอะจริง ก็นั่นแหละ reference ต้องหาเยอะคือการที่ดูเยอะแม่งได้เปรียบแต่ก่อนแบบโอ้โหจะทำอะไรทีต้องไปซื้อหนังสือบ้านและสวนแม่เราอะแม่เราแบบทำ interior อะไรเงี้ยแต่ก่อนทำบ้านทำอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยบ้านและสวนเหรอหรือไม่ก็แบบหนังสือเมืองนอกเหรออะไรเงี้ยตอนที่เราเรียนมหาลัยเราต้องไป ร้านอินเทอร์เน็ตอะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องปริ้นออกมาเพื่อแบบเสนออาจารย์คุยกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
เฟรนก่อน
reference ต้องเยอะคือเราว่าการที่คนดูเยอะบางทีมันแบบเราไม่รู้ตัวมันซึมอยู่ในสมองเว้ย คือดูงานเยอะๆเหมือนผู้ที่ไม่ชอบดูงานเยอะๆมันจะมีไอเดียเยอะกว่าเพราะว่ามันซึมเข้าไปในสมองแต่เราไม่รู้ตัวมันอยู่ข้างใน คือบางทีมันมาจากสื่อทุกอย่างทุกอย่างที่มันเป็น art อะเราต้องดูให้หมด มันแบบมันจะได้เข้าสมองเออแค่นั้นเลยสำหรับเรา
มีอีกไหมครับ
แล้ว เราไม่รู้ว่าเราก็ไปเรื่อยๆเหมือนเราเห็นอะไรเราก็แบบ ไม่น่ามีอะนะ
ต่อไปก็เป็นการกำหนดแนวคิดในการออกแบบเนี่ย
คิดเหรอ
ในการออกแบบ
แบบยังไงอะแบบแนวคิดยังไงว่าเราต้องคิดอย่างนี้เหรอ
เอาประมาณนะครับแบบการกำหนดแนวคิดเนี่ยเราจะคิดแบบไหนยังไงอะไรเงี้ย
กูเราไม่เคยคิดอย่างนั้นลึกขนาดนั้นเลยอะ
<laughs>
เอ้ยจริงๆไม่มีการกำหนดอะไรเลยอะคือแบบฟรีสไตล์เลยอะ คุยว่าอยากได้อะไรแล้วกูแบบมองว่าอ่ะอันนี้สวยนะ ก็เสนอลูกค้าว่าสวยอะไรเงี้ยเอาไหมทำไหม
ก็อย่าง
เขาเอาเขาก็บอก
อย่างของส่วนตัวของพี่นี่ก็จะไม่มีการกำหนดแนวคิดเลยใช่ไหมครับ
อืม ไม่มีไม่มีไม่มีจะมาตั้งอะไรเลยอะแค่รู้สึกว่าเออ เคยคุยกับลูกค้าบางทีก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแบบเออมึงอยากได้แบบไหนอะ เดี๋ยวกูดูให้แล้วมึงก็ลองส่งของมึงมาด้วยนะเพราะว่ากูไม่รู้มึงอยากได้ feel ไหนคือที่มึง ไม่มีอะไรมาให้กูเลยอะ
อ๋อ
มันอาจจะไม่แบบถูกใจขนาดนั้นแล้วงานมันจะทำยากเลยไอ้แนวคิดก็เลยแบบสำหรับเราเราไม่มีแนวคิดอะไรเราคิดว่า
มัน
คือถ้าเกิดเป็นเชิงธุรกิจนะไม่ใช่ของเราเองหรือที่บ้านตัวเองหรืออะไรเงี้ยก็จะคิดว่า อ้าวเฮียก็มึงจ้างกูอ่ะมึงอยากได้แบบไหนกันนั่นคือแบบ
ต้องเป็นอย่างที่คุณชอบเนี่ยใช่ไหม
จะจบมันคือมึงอ่ะไม่ใช่กูอ่ะแบบเออแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องอ่ะแล้วมึงมีเงินเท่าไหร่อีก
ใช่
กูได้รู้ว่ามันต้องไปแนวประมาณไหนบางทีแบบ ไอ้เหี้ยแบบไปสุดโต่งแล้วเงินไม่พอเงี้ยแม่งกลายเป็นแบบห่วยเพราะมันแบบไปไม่ถึงอ่ะ มันก็ต้องดูงบว่างบ คุยกันตรงๆเลยไอ้เรื่องเงินนี่ก็สำคัญนะ <laughs> เหมือนกับว่ามึงมีเท่าไหร่อ่ะมันไม่งั้นกูได้แบบสุดในงบเท่าเนี้ยมันสุดได้แบบไหนกับงบอีกเท่ามันคนละเรื่องนะ
แบบ
เออ
อย่างนี้ก็หลักๆก็ดูที่ user เป็นหลักไงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ด้วย
ที่ user ที่ลูกค้า
อืม
แล้วกระบวนการออกแบบที่แบบสำคัญสำคัญเลยครับ เริ่มยังไงก่อน
เริ่มเราสเก็ตมือ
แบบในในการออกแบบ
ก็เราก็สเก็ตมือเลยขึ้นตีขึ้นตีตีมืออะ เจอเท่าเจอมันมีอีกอะแต่แบบกูขี้เกียจหยิบแล้วอะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เออมันจะมีแบบสเก็ตมือในกระดาษอะ
ไม่สุด
อ๋อเนี่ยอะเนี่ยพวกแปลนแล้วแบบสเก็ตแปลนอะไรเงี้ย แต่เราแบบไม่มีสมุดเพราะว่าเรา เนี่ยประตูอะไรเงี้ยเราก็ทำหมดแล้วสั่งช่างอันนี้คือแบบที่สั่งช่างแก้สั่งอะไรเงี้ย
อืม
คือสเก็ตสเก็ตไปเรื่อยแล้วก็เนี่ย แบบปากกาอะไร แล้วแบบสเก็ตไปเรื่อย เนี่ยพวกแปลนอะไรเงี้ยเราก็จะมีดีไว้เพราะเราไม่มีสมุดอะ เนี่ยสเก็ตเราจะทำอะไรก็สเก็ตประตูเผื่อสั่งทำประตูครับคือเราชอบ detail ไงนะประตูก็สั่งทำอะไรเงี้ยต้องทำประตูทำแปลน งานไหนวะเนี่ย เยอะบางทีแบบสเก็ตเพลินอะกระดาษไม่พอก็ต้องต่อกระดาษเอาอะไรเงี้ย เนี่ยแบบสเก็ตอ่ะเดี๋ยวไว้กูส่งรูปให้มึงก็ได้
อ๋อ
ไม่ก็แบบเออ อะไรอย่างงี้
detail
แล้วแต่ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะงานเราแต่ละที่มันแบบ มันอยู่ที่ว่าตอนนั้นเราชอบอยากได้แบบไหนเลยอย่างเงี้ยอ่ะที่เชียงใหม่ก็อย่างเงี้ย นี่แบบสเก็ตแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมกูชอบสเก็ตแล้วเกินกระดาษก็ต้องมาต่อ อะไรอย่างงี้
อ่า
มากกว่า อันนี้แบบสเก็ตง่ายๆกับอย่างเงี้ยแบบเร็วๆแล้วก็อันนี้คือแบบงานฟรีอะไรเงี้ย <laughs> งานบุญอ่ะก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็ส่งเลย อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า อะไรนี้มีแต่เขียนมือไฟล์คอมไม่รู้อยู่ไหนหมดแล้ว เนี่ยพวกโครงสร้างหลังคาพวกอะไรเงี้ยต้อง ลงให้เขาดูเยอะๆคือมันจะมีแบบ curve ที่สวยไม่สวยอะไรไม่รู้ว่า คือเหมือนพอเราจบเรียนเรื่องแบบประติมากรรมมาเราต้องดูฟอร์มก่อนเรื่องแรกเลยอะเป็นอะไรไม่รู้ ว่าอะฟอร์มสวยไหม space สวยไหม
มันจะได้แนวคิดที่แตกต่างจาก interior อย่างนี้ใช่ไหม
คือเราจะดูเรื่องฟอร์มก่อน เหล็กฟอร์มทุกอย่างเหล็กไหนฟอร์มสวยแล้วมาอยู่ด้วยกันมันจะสวยมันจะเหมือนทำประติมากรรมที่แม่งแบบเข้าไปอยู่ได้ หรือบางทีอะไรที่แม่งแบบไม่สมควรจะอยู่ตรงนั้นและเข้าไปอยู่มันก็จะสวยอย่างเงี้ยใหญ่ไม่ใช่ มันยาวอ่ะไม่รู้มึงดู เป็นตีเป็นอะไรเงี้ย
โอ้
เออ ไอ้เหี้ยเนี่ยยาวจัดเลย เนี่ยมันกูต่อกระดาษไปเรื่อยๆแบบเขียนแล้วแม่งเพลิน
อัน นี้ที่ไหนครับพี่
อะไรนะ
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่อ่ะนี่ที่สาทรมั้งร้านอาหารแถวสาทร อันนี้ก็ร้านอาหารเดิมอ่ะอันนั้นนะ แม่งเลย ก็สเก็ตให้เขาดูประมาณนี้อะไรเงี้ย
กระบวนการออกแบบก็จะมีอย่างแรกเลยก็เรื่องของการสเก็ตก่อนใช่ไหมครับ
อืม
อันดับแรกก็สเก็ตไปก่อน
สเก็ตแล้วก็อันไหนผ่านแล้วเราก็ส่งให้ลูกค้าประมาณนี้ดีไหม
แบบนอกจากสเก็ตแล้วอันดับต่อไปอ่ะ
อันดับต่อไปก็คือขึ้น SketchUp AutoCAD ทำแปลนนะ AutoCAD ทำแปลน SketchUp เสร็จแล้วก็ทำ 3D แบบ basic ทั่วไปเลยอ่ะ อืม ตามระบบก็เข้าระบบแล้วก็ส่งเล่มลูกค้าดูโอเคไหม อะไรเงี้ยส่งรูปเดี๋ยวนี้มันไม่น่ามีเล่มแล้วมั้ง เป็นเล่มมันเอาไว้ตอนเซ็นอ่ะ อืม นี่ก็ไม่มีอะไรก็เราก็เก็บสเกจมือแล้วก็ เข้า AutoCAD ก็ทำแปลนใช่ไหม แล้วก็ SketchUp แบบคร่าวๆก่อนว่าอย่างเงี้ยโอเคนะจะขึ้นไป 3D แล้วก็ เป็นรูปออกมาอะไรเงี้ยนะ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับกระบวนการออกแบบอะไรเงี้ย
อืมไม่น่ามีแล้วล่ะมัน basic มันกันหมดแล้วนะ
ข้อคำนึงที่สำคัญในการออกแบบ
คำนึงเลยอ่ะสำคัญอ่ะก็ต้องสวยไว้ <laughs> ง่ายมากเลย คือมันต้องเป็นอะไรที่สวยแล้วก็แบบคือจริงๆถ้าเกิดจะมองเรื่องการตลาดนะ ต้องคิดว่าอะไรอ่ะที่ขายได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนแม่งไปอ่ะ
เพื่อถ่ายรูป
ถ่ายรูป ใช่ไอ้เหี้ยแดดได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะแต่สวยกูถ่ายรูปอ่ะกูแบบกูไปถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยวนี้คือร้านต้องสวยบางทีแบบอาหารไม่อร่อยแต่ร้านสวยมึงแบบ มึงขายได้อ่ะ มึงมาถ่ายรูปอ่ะคนมาถ่ายรูปเอาบรรยากาศกันอ่ะถูก
เออก็ต้องสวยเออ
สวยสวยต้องสวยต้องสวยแล้วก็รู้สึกว่าแล้วก็เรื่องแดดอะสำคัญเราว่าห้องต้องแดดเข้าอะไรเงี้ยยิ่งห้องน้ำนี่ถ้าเกิดแม่งเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่างนี่คือแบบ เหี้ยมากเลยนะ ต้องมีแบบลมต้องโปร่งอะไม่ได้เข้าไปแล้วรู้สึกแบบโดนบีบอะ อย่างนั้นก็หรือไม่แม่งก็ต้องเข้าไปแล้วแบบอิมแพกอะเจออะไรที่แบบ เออเฮียเดินมาแล้วว้าวอะว่าเฮ้ยเฮียแอบอยู่มีเข้ามาก็มาเจออะไรเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยอยู่ข้างในอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือสำคัญนะนั่นคือความประทับใจคนที่เดินเข้ามาเสร็จแล้วแบบต้องว้าวอ่ะแล้วก็แบบเฮียแม่เจ๋ง คือถ้าเกิดมึงว้าวได้อย่างหนึ่งแล้วทุกอย่างคือแบบ
ไปต่อได้เรื่อยๆเลย
เออหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานก็ต้องได้นะ คือไม่ใช่แบบมึงสวยแต่มึงใช้งานจริงไม่ได้ก็อันนั้นก็เฮี้ยนะ
ฟังก์ชัน
แบบเรื่อง
ความสวยงาม
ก็ตามสูตรอะตามสูตรเขาว่าไอ้ที่เขาคิดมาให้หมดแล้วบันไดกว้างเท่าไหร่เก้าอี้เท่าไหร่อันนี้คือเขาคิดมาดีแล้วเว้ยมันก็แค่ทำตามสูตรแล้วก็ เรื่อง ที่เหลือ อยู่ที่คนทำแล้วว่าแม่งต้องสวยต้องอะไร
ก็ต่อไปนะครับแบบเอกลักษณ์ที่เป็นแนวทางที่สำคัญแบบเฉพาะตัว แล้วก็สไตล์พี่แหละอะไรเงี้ย
เราชอบใช้ของเก่านะ แบบ เราชอบใช้ของเก่าพวกเฟอร์นิเจอร์เก่าพวกอะไรเงี้ย เราซื้อเยอะมากจนแบบ บางทีจนแบบของหมดเราก็สั่งมาจากนอกเลยบางทีก็ไปเมืองนอกเพื่อแบบไปจิ้ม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 ออกมาอะไรเงี้ยคือแบบเรารู้สึกว่า ของเก่าหรือว่าถ้าเกิดเป็นร้านจริงๆอ่ะอาจจะต้องมีของเก่าแทรกเข้าไปอ่ะ แต่จริงๆลูกค้าส่วนใหญ่มาจ้างเราเพราะเคยเห็นงานเราว่าเป็นอย่างนี้ไงเข้าใจปะ
เพราะว่าเพราะว่า ชอบในเอกลักษณ์นี้ ด้วยใช่ไหม
เขาชอบแบบเนี้ยก็อยากให้ทำอ่ะ เออเขาก็ชอบแบบเนี้ยก็เราก็รู้สึกว่าเอองั้นก็ต้องมีนะ ยอมนะ
แล้วมันมีสไตล์ไหมอย่างของพี่เนี่ยเขาเรียกว่าสไตล์อะไร
เฮียไม่รู้เลยว่ะเพราะบางทีกูว่าเปลี่ยนไปเรื่อยเลย
loft หรือแบบ industrial อะไรเงี้ย
industrial นี่คือทำที่เดียวนะ ที่เหลือก็คือแบบ แต่ทำเมื่อ5-6 ปี6-7 ปีที่แล้วด้วยนะไอ้ที่นั่นอะที่โรงแรมไอ้ที่ดูอะนั่นอะคือทำ6-7 ปีแล้วจริงๆอยากได้เป็นเหล็กทั้งตึกเลยเป็นตึกเหล็ก แต่ที่ไอ้เหี้ยเงินไม่พอเออต้องมาเป็นอิฐ แต่อิฐแต่ก่อนมันก็มีแก่ก้อนเล็กๆขายนะอิฐนะไปสั่งผลิตไปสั่งโรงงานอิฐที่อยุธยาทำให้เป็นก้อนใหญ่ๆแล้วที่มันเป็นแดงดำเรารู้สึกว่าการที่แบบ เรื่องโทนสีคือพอเป็นอิฐสีส้มทั้งหมดอ่ะ แม่งคือโทนร้อนอ่ะ เข้าไปแล้วมันอยู่ไม่สบายเราก็เลยต้องเอาสีดำมาเบรก
อืม
ซึ่งสีดำนั้นคือแบบเราให้ช่างย้อมสีอิฐก่อนที่จะไปก่อนะ เยอะแยะ ที่ถามเขาอะไรออฟสไตล์ใช่ไม่มีนะเรารู้สึกว่า เออแต่เราชอบต้นไม้เยอะๆด้วย ทุกที่เราจะใส่ต้นไม้เยอะๆเพราะเราชอบต้นไม้เยอะอันนั้นน่าจะเป็นอีกข้อหนึ่ง
แบบชอบรายละเอียดนะ detail เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
อืม ชอบนะ สั่งทำทุกอย่างถ้าสั่งทำได้ลูกบิดมือจับประตูที่อะไรคือถ้าหาที่สั่งทำได้ทำเลย
อย่างนี้ก็เรียกว่าแบบเป็นแบบเอกลักษณ์ส่วนตัวเดี๋ยวที่แบบชอบ detail ชอบของเก่าอะไรเงี้ยใช่
อืมอืม ต้นไม้ของเก่าแล้วก็พวก detail เล็กๆอ่ะ
เป็นแบบเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัว
เออแม่งเหมือนเป็นกิมมิคที่เรามองไปแล้วแบบมันแอบอยู่อย่างเงี้ยก็ดีนะ รู้สึกว่าเวลาเราเห็นร้านไหนต้องทำเฮ้ยเฮียตรงนี้แม่ง detail แม่งตั้งใจคือรู้เลยว่าตั้งใจทำอ่ะ อืม
ข้อเสนอแนะหรือว่าสำหรับ นักออกแบบมือใหม่ที่ควรรู้อะไรเงี้ย
เฮียแม่งก็ย้อนกลับไปข้อหนึ่งเลยอะ ไอ้เรื่องที่แบบมึงต้องดูกฎหมายดูไอ้เหี้ยทุกอย่างอ่ะ คือแบบคือข้อเสนอแนะคือเราทำได้อยู่แล้วอย่างที่เราอยากทำอ่ะ แต่แบบปัจจัยแม่งไม่ได้มีแค่เราอ่ะมันจะมีลูกค้ามันความชอบของเขาเรื่องกฎหมายเรื่องเหี้ยอะไรเรื่องคนอีกพอเป็นนักออกแบบแล้วคือมันแบบออกแบบแต่เราไม่ได้ออกแบบแบบเป็น artist อะเข้าใจปะแต่นี่เราออกแบบเพื่อคนที่แม่งอยากได้อย่างเงี้ยเราแบบถ้าเกิดแบบมึงเป็นดีไซเนอร์ที่มึงทำเสื้อผ้า มึงทำแบรนด์ มึงชอบอย่างเงี้ย แล้วคนอิน ก็ซื้อมึง
อือฮึ
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือเขาจ่ายเงินให้มึงทำอ่ะมึงก็ต้องตามใจเขาอ่ะ เรื่องสำคัญเลยเรื่องกฎหมายเนี่ยก็สำคัญที่เราบอกให้ดูอย่างแรกเลยเพราะเราเคยโดนแบบทำเสร็จแม่งบอกว่า อย่างนี้ไม่ได้นะต้องรื้อพวกเอ้าไอ้เหี้ย แล้วทำไมอ่ะทำไปแล้วอ่ะรื้อเหรอไอ้สัตว์เสียค่ารื้ออีกนะ
ก็เลย
เออเนี่ยโดนลูกค้าด่าอีกนะ บางที่อ่ะเราไปทำเนี่ย แม่งบอกว่าจะทำห้องน้ำอ่ะมันก็ต้องวางท่อใหม่มันต้องขุดพื้นใช่ป่ะแต่กฎหมายพื้นที่นั้นคือห้ามเจาะพื้นเลยเพราะข้างใต้เป็นรถไฟรถใต้ดินอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ
แม่งมีอีกนะเว้ยไอ้เงี้ยนี่ที่เลยบอกให้ไปหาก็กฎหมายของที่ที่เราจะทำดีๆอ่ะแต่ละเขตหรือว่าพื้นที่เราจะทำอ่ะเออ
นอกจากกับพวกข้อมูลทางกฎหมายแล้วพวกเรื่องแนวคิดอะไรเงี้ยแบบที่จะแนะนำเด็กใหม่
แนวคิดเหรอ คือเรารู้สึกที่เรารู้สึกเองนะ เรารู้สึกว่าทุกวันเนี้ยงานเรากลับไปดูงานเด็กมหาลัยเราอะไม่จะออกมา pattern เดียวกันหมดเลยเว้ย เรารู้สึกว่า รุ่นใหม่ๆก็น่าจะแบบ เอาตัวเองเป็นหลักสังเกตว่าคนที่แม่งจะดังๆยุคใหม่ๆแม่งก็คืองานไม่ต้อง unique จริงๆเอาเว้ย อืมที่เราเห็นนะว่างานมึงแบบเอองานมึงไม่ซ้ำอ่ะ เพราะจริงพวกเพื่อนเรารุ่นเราที่จบมาแม่งก็ไปเป็นอาจารย์อยู่จุฬาที่ศิลป์กลับไปเป็นที่ศิลปากรก็เยอะ เราก็ไม่รู้ว่าแม่งจะต้องสอนยังไงอ่ะ อืม ยากไอ้เหี้ย ชีวิต ปวด โอเคมีข้อมอยากถามข้อมูลอะไรก็พิมพ์มาแล้วกัน
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับเออแล้วส่งรูปส่งชื่อหนังอะไรให้
ครับผม
ถ้าเรื่องมาพิมพ์โทรมาแล้ว เออ โอเคไว้คุยกัน
ได้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
สวัสดีครับ